วันนี้เรามารีวิวตัวนี้กันนะครับ เป็นราวตากผ้านั่นเอง อุปกรณ์ดีสินค้ามีคุณภาพเหมาะสมกับราคา อันนี้ซื้อมาจาก IKEA นะครับ ซื้อมาทีเดียว สาม อันเลย เพราะว่าดูจากราคาแล้วมันคุ้มค่ามากครับกับคุณภาพที่เราได้นะ ก็คือราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองครับต่ออัน สูงประมาณเมตรห้าสิบ กว้างประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ เรามาแกะดู กันเลยนะครับ นะครับเขาแพ็คมาก็โอเคเลยนะครับ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อออนไลน์ก็ จัดส่งถึงบ้านได้เช่นกัน แต่ต้องมีราคาขั้นต่ำนะครับ ว่าเท่าไหร่ส่งฟรีเนาะ อันนี้อยู่ที่แล้วแต่ช่วง นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็มีตามนี้พร้อมคู่มือนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าหกเหลี่ยมแถมมาให้ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือเนี่ยก็จะสามารถติดตั้งเองได้ แต่มันไม่มีตัวไขควงมาให้นะครับ เพราะเราจะต้องใช้ประมาณสองตัวนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้เห็นกันอีกทีนึงเนาะ อุปกรณ์ อ่ะ อันนี้ก่อนนะครับ ที่เขาให้มานะครับ นี่ก็จะมี จุดยึดด้านล่างสองตัวนะครับ แล้วก็น็อตสองตัวยึดข้างบน และตัวนี้ครับ เอาไว้สำหรับขันตรงนี้นะครับ เขาแถมมาให้นะครับ แต่อันเนี้ยเราต้องมีไขควงนะครับในการหมุนนะครับ โอเค คู่มือมีวิธีการบอกด้วยนะครับ ว่าให้เราติดตั้งตรงไหนก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาติด เอ่อ เราจะมาสวมเข้ากับด้านบนก่อนนะครับ ผม นี่นะครับ มันมีจุกยางตรงนี้ด้วยนะครับ มันเป็นตัวล็อกมานะครับ เนี่ย ดึงออกไว้นะครับ มันก็จะได้แบบนี้ละ ผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึง โอ้ย ขอโทษนะครับ เสียงดัง ประกอบสดๆกันเลยทีเดียว อันนี้ด้านบนนะครับ เอาตรงจุกตรงนี้ออกก่อนนะครับ จุกยาง แล้วก็วางกับพื้นไว้นะครับ อันนี้ขามัน ซ้ายขวา อันนี้เป็นคานด้านล่าง นี่ครับ อันนี้เป็น โครงซ้ายขวา เอาตัว นี้ครับ แบนๆตรงนี้เนาะ แหลมๆ เอาไว้ด้านบนนี้นะครับ ไม่แน่ใจกล้องเห็นหรือเปล่า โอเคยังเห็นอยู่ ก็มันจะมีตัวที่มีรูนะครับ ด้านที่มีรูนะครับ แล้วก็ด้านในของโครงนี้ก็จะมีรูนะครับ ดังนั้นเราสวม เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ น็อตนะครับ ผมก็จะไข เข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ น็อตอีกด้านหนึ่ง อ่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอามาสวมกับตัว ด้านล่างนะครับ โดยที่จุดสังเกตของมันก็คือมันจะมี ด้านหนึ่งจะรูใหญ่นะครับ นี่ก่อนผมปรับโฟกัสก่อน เนี่ยครับ ด้านนี้จะใหญ่ และส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเล็กนะครับ ดังนั้นเราเอาตัวที่ รูใหญ่นะครับ เอาไว้ด้านในนะครับ อ่าขอโทษขอโทษครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ด้านนอกเขาเรียกว่าด้านนอกนะครับ เอารูใหญ่ไว้ด้านนอกนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราใช้ ตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ แล้วเรายัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันจะต้องใช้ไอ้ตัวขายึดด้วยนะครับ ดังนั้นเราประกอบแบบนี้รอไว้ก่อนนะครับ ด้านหนึ่ง แบบนี้อีกด้านหนึ่ง ได้ละ แล้วก็เอาตัวแกนกลางเนี่ยครับ ตัวแกนกลางมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สวมเข้าไปประมาณนี้หมุน พอให้มัน เข้านิดหน่อยก่อน อาจจะหลุดเฟรมไปขออภัยนะครับ บางมุม พอดีแสงเข้ามาในบ้านพอดี อาจจะมืดนิดนึงนะครับ มันออกแนวย้อนแสงเนาะ นี่นะครับ เราก็ใช้ตัว ที่เขาแถมมาเนี่ยเนาะ ปึ๊บ อ่า ตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วเราก็หมุนได้เลยครับ นี่ ประมาณนี้พอตึงมือพอนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ พลิกกลับมา อ่า นี่นะครับ หมุน อืม คือวัสดุมันนะครับ จับถือนะครับ มันโอเคมากเลยครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ยางเขาเรียกว่าเป็นยางเป็นพลาสติกอะครับ รองตรงฐาน อ๊บ นี่ ดังนั้นเวลาเราวางกับพื้นนะครับ จะไม่มีรอยเนาะกับบ้านนะครับ นี่ โอเค เคลียร์พื้นที่ก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลารวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ปรับกล้อง โอเคนะครับ อ่า นี่ ก็จะได้แบบนี้เลย อันนี้ผมซื้อมาสามอัน อ่า สำหรับจุดนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ เอ่อ กันตกนะครับ เพราะไม้แขวนเราจะได้สิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่าแข็งแรงไหม นี่คือแข็งแรงมากนะครับ เนี่ยครับ ขนาดผมกดเนี่ยครับ ยังไม่งอลงมาเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเหล็กหนา ดีกว่าเราซื้อพวกอลูมิเนียมบางๆครับ ผมเคยซื้อมาละ ดังนั้นก็ไอ้พวกจุดนี้ครับ มันจะรับน้ำหนักเยอะ แล้วมันก็จะหักตรงนี้นะครับ หักซ้ายหักขวา เปลี่ยนมา สองสาม อันละ สุดท้ายแล้วซื้อของ IKEA ดีกว่า เรียบหรูดูแพง แต่ราคาย่อมเยานะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่ออัน โอเค ก็รีวิวประกอบแล้วก็ให้ดูภาพรวมเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ที่ผมซื้อออนไลน์มานะครับ บางทีก็มีโค้ดส่วนลดเนาะ ซื้อหลายๆอันก็ส่งฟรีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอแถมนิดนึงแล้วกันนะครับ มันต้องลองให้เห็นเนาะ เนี่ยครับ ถ้าเราเอามาใช้งานจริงอะครับ มันต้องขนาดเนี้ย ก็คือหนักๆเลยนะครับ เสื้อผ้า เนี่ยครับ เดี๋ยวผมโยกให้ดู <laughs> มันแข็งแรงจริงๆนะครับ นี่กดไม่ลงนะครับ เออ ประมาณเนี้ยเนาะ ก็ให้รู้ไปเลยว่ามันแข็งแรงจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ความสวยงามด้วยนะ เพราะว่าในการพ่นสีของเขานี่คือเนียนจริงๆ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ